อติมหันตารมณ์สิ้นสุดที่ตถารมณวาระ ความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิตนั้นชัดมาก มหันตารมณ์ สิ้นสุดที่ชวนวาระ ความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีนั้นชัดธรรมดา นะคะ ปริตตารมณ์ สิ้นสุดที่โวฏฐัพพนวาระ ความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิตนั้น ไม่ชัด อติปริตตารมณ์สิ้นสุดที่โมฆวาระ
ไม่ชัดมาก
ความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิตนั้นไม่ชัดมาก เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่า วิถีจิตเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมคะ เป็นจิตทุกดวง เห็นไหมเห็นจิตไหมเนี่ย จิตทุกดวง นี่จิตนะเนี่ย ข้างล่างนี่เป็นจิต จิตทุกดวงทำหน้าที่ของตนของตน จิตดวงใดไม่มีหน้าที่ไม่มี เมื่อมีหน้าที่แล้วทำหน้าที่ของตนแล้วก็ดับลง ส่งต่อไปมีหน้าที่ของตนแล้วก็ดับลง ส่งต่อไป ด้วยอำนาจเหตุปัจจัยนั้น หลังจากนั้นอารมณ์นั้นจะชัดมาก ชัดธรรมดา ไม่ชัด ไม่ชัดมาก ก็แล้วแต่ ถ้าเห็น ชัดมากแสดงว่า ทุกอย่างพร้อมแสงสว่างในห้อง ใช่ไหมคะ ชัดมากนะ มีแสงสว่าง มีตาดี ตาต้องดีก่อนนะคะ ตาไม่บอดนะ ตาต้องไม่บอดตาดีก่อน มีอารมณ์มาปรากฏเฉพาะหน้าจริงไหม มีแสงสว่างจริงไหมคะ ถึงได้เห็นเนี่ย เห็นชัดเนี่ย มีการใส่ใจใช่ไหมคะ จึงเห็นชัด การใส่ใจเป็นแบบไหน เห็นชอช้างตัวนี้ไหมคะ ให้เอาจิตมาดูแต่ตรงนี้ ดูแต่ตรงนี้นะคะ ดูบนกระดานนะ ชัดหรือเปล่าคะ ตอนนี้ชัดไหมถามจริงๆ
ชัดครับ
แล้วแค่ถ้ามองแค่ดวงนี้อย่าไปมองดวงอื่นนะ เขาเรียกว่าแววตาใช่ไหมคะ แววตาที่รอบๆอ่ะ ไม่ได้มนสิการเลยใช่ไหม เพราะตอนนี้มนสิการแต่ตัวนี้ใช่ไหมคะใส่ใจแต่ตัวนี้ใช่ไหม
ดูชอช้างตัวที่เจ็ด
นี่คือการใส่ใจ ถ้าใส่ใจในสิ่งที่เห็นอยู่ ครบองค์ประกอบแห่งการเห็นหนึ่งครั้ง ทำให้อารมณ์ที่เห็นนั้น ชัดมาก เข้าใจใช่ไหมคะหนึ่งต้องตาดี
อืม
สองมีอารมณ์ปรากฏเฉพาะหน้า สามมีแสงสว่างทำให้เห็นอารมณ์ได้ชัด สี่มีการใส่ใจในการเห็นอารมณ์นั้นดูอารมณ์นั้น ครบองค์ประกอบสี่อย่าง ทำให้การเห็นนั้น ชัดมากสิ้นสุดที่ตถารมณวาระ เข้าใจนะคะ
ใช่ครับ
ถ้า การบกพร่องเกิดขึ้นมาอาจจะแสงน้อยลงไป การเห็นก็เริ่มไม่ค่อยชัดละอย่างเงี้ยนะก็คือชัดชัดเหมือนกันแต่ชัดลดลง ก็สิ้นสุดที่ชวนะวาระ เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเกิดไม่ชัดเลยต้องปิดไฟแล้ว ไม่ชัด ยิ่งปิดหมดนะไม่ชัดมากเลย ใช่ไหมคะ ตาดีเหมือนกันแหละแต่ไม่ครบองค์ประกอบ ใน4อย่าง เข้าใจนะฮะไอ้นั้นวิถีนี้ที่เรียกว่า5วิถีปัญจทวารวิถีต้องมีวิสยประวัติ4อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เนาะ
วิทยาปวัตติ
วิสยประวัติความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิตนะคะอันนี้ปัญจทวารจบแล้วนะ
ครับ
ทีนี้มาดูมโนทวาร วิสยประวัติทางมโนทวารเขาก็มีเหมือนกันนี่ อติวิภูตารมณ์ วิภูตารมณ์อวิภูตารมณ์อติอวิภูตารมณ์ อติวิภูตารมณ์สิ้นสุดที่ตถารมณวาระก็คือต่อเต่าเหมือนกันนะฮะสิ้นสุดแสดงว่าอารมณ์ทางใจชัดมาก อันนี้เป็นวิสยประวัติทาง มโนทวารนะความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิตทางมโนทวารทางใจค่ะ มี2หรือ4เอา4เลยแล้วกันนะฮะถ้า2นี่ก็คือมีตรงนี้กับตรงนี้ มีวิภูกับอวิภูถ้าว่าโดย2นะคะมี2ใน นะแล้วก็ถ้าว่าโดย4ก็คือทั้งหมดนี้นะคะ ทีนี้ ถ้าอารมณ์ทางใจชัดมาก วิสยประวัตินั้นชื่อว่าอติวิภูตารมณ์ นี่นะคะ ถ้าอารมณ์ทางใจนั้นชัดมากนะ ชื่อว่าอติวิภูตารมณ์ จุดสิ้นสุดของเขาก็คือตถารมณวาระต่อเต่านะฮะสังเกตต่อเต่ามาเมื่อไหร่เนี่ยก็คืออารมณ์ชัด ไม่ว่าจะทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจนะคะ มันชัด แต่ถ้าเกิดว่า อารมณ์ ที่มาปรากฏ โดยความชัดธรรมดา วิสยประวัตินั้นชื่อว่าวิภูตารมณ์ ความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิตทางใจนั้น สิ้นสุดที่ชวนะวาระชอช้าง ชัดธรรมดา วิถีจิตที่ชัดทางใจธรรมดาเข้าใจใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นถ้าวิสยประวัติ เกิดขึ้นมีชื่อว่าอวิภูตารมณ์ สิ้นสุดที่โวทัพนวาระ ก็คือวุนะฮะ วุนะ แสดงว่า
ไม่ชัดไม่ชัด
ไม่ชัด ไม่ชัดทางใจนะคะ ถ้าวิสยปวัตติ ที่ชื่อว่า
สวัสดี
อติอวิภูตารมณ์ สิ้นสุดที่โมฆะวาระ สัญลักษณ์เป็นนอหนูนะคะ ภวังคจลนะนะคะ อันนี้ไม่ชัดมากทางใจ เข้าใจนะคะ อันนี้มันเป็นทางใจนะ นะ พอรู้วิสยปวัตติของเขามี4อย่างนี้ทีนี้ก็มาดูวิถีจิตนิดนึงค่ะ โยงกันนะคะ โยงกันนะ มโนทวารวิถี ท่านแบ่งเป็นสอง อย่างสองวิถี วิถีที่มีตี ดูบนกระดานนะคะวิถีที่มีตีกับวิถีที่ไม่มีตีเห็นไหม มีอตีตภวังค์กับไม่มีอตีตภวังค์ รูปแบบวิถีเหมือนกันใช่ไหมคะ แค่มีตีกับไม่มีตี แต่ทีนี้ที่ยกมาตอนนี้เพราะว่า เดี๋ยวจะไปเกี่ยวเรื่องของฐานจึงยกมาอย่างนี้ให้หมดเลยนะคะ แต่รายละเอียดที่เราจะเรียนว่า มีตีตอนไหนไม่มีตีตอนไหนเดี๋ยวค่อยไปเรียนที่เรียนภาพวิถีจิต เรื่องวิถีจิตที่ละเอียดขึ้นนะคะอันนี้เป็นลักษณะว่าเอามาโยงเรื่องของฐาน เห็นไหมคะว่าวิถีจิตมีพระตีนะทะหรือว่าพระนะทะ มีมโน ทวาราวัชนะจิตหนึ่ง เกิดขึ้นทันทีนะ อารมณ์มาปรากฏตรงนี้นะฮะ ภวังค์เปลี่ยนใช่ไหมคะ เนี่ยมีอารมณ์ปรากฏทางใจ มีอารมณ์ปรากฏนะคะ ตรงนี้นะเพราะว่าภวังค์เปลี่ยนใช่ไหมคะจากพอสำเภาเป็นอตีตภวังค์ ภวังคจลนะ ภวังคุปัจเฉทะ คล้ายคลึงกับทางปัจจทวารใช่ไหมคะ เปลี่ยนแล้วก็ตัดกระแสภวังค์ขาด ขึ้นสู่การพิจารณาอารมณ์เหมือนตัวนี้นะคะขึ้นสู่การพิจารณาอารมณ์ นะคะ ขึ้นสู่การพิจารณาอารมณ์ทางใจ พอดับลงก็เสพเลยเสพเสพเสพชวนะเกิดติดต่อกันเกิดดับเกิดดับเกิดดับต่อกัน7ขณะ ดวงที่7ดับลงปั๊บก็ส่งต่อให้จิตดวงใหม่ ทำหน้าที่ใหม่ รับอารมณ์ตถารมณวาระนะรับอารมณ์ต่อจากชวนะต่อเลยใช่ไหมคะ หลังจากรับอารมณ์เสร็จก็ดับลงดับลงก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาอีกรับต่ออีกขณะหนึ่ง หมดอายุของอารมณ์ที่มาปรากฏอย่างเงี้ยนะ หมดแล้วหลังจากนั้นภวังค์ก็เกิดต่อ
วางเกิดต่อ
ภวังค์ไม่เกิดไม่ได้นะคะเพราะคนยังไม่ตายว่าโดยบุคคลนะ มันก็ยังมีการเห็นได้ยินได้กลิ่นอีกนะสลับกับไอ้พวกนี้ได้นะคะ ความคิดนึกทางใจนะสลับกับการเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสถูกต้องได้นะทั้ง6วิถีนี้ทั้งวันทุกวัน ถ้ายังไม่ตาย แล้วก็ ไม่ได้หลับสนิท วิถีจิตจะเกิดอย่างนี้นะฮะ ถ้าหลับสนิทก็มีแต่ตัวนี้นะ พอสำเภานะคะ
อืม
ถ้าหลับสนิทมีแต่พอสำเภานะเรียกว่าภวังค์ เสวยวิบากไปรักษาภพไปเรื่อยๆ เพราะภวังค์นี่ตราบที่ยังไม่มีการเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสคิดนึกทางใจวิถีจิตไม่เกิด เมื่อวิถีจิตไม่เกิด ก็ต้องรักษาภพไป ภวังค์ทำงานไป หลับหลับอยู่ฝัน วิถีจิตเกิดทางใจ วิถีจิตเกิดนะแต่เกิดทางใจฝัน ในขณะที่ฝันลืมตาไหมล่ะไม่ได้ไม่ลืมนี่ ฝันเหมือนรู้อยู่คนเดียวนะในฝันนั่นน่ะ แต่ฝันเรื่องของใครของใครอยู่กับใครกับใครนั่นอีกเรื่องนึงนะแต่ว่าฝันเนี่ยมันไม่ได้ลืมตาเนาะ มันไม่ได้ยินเนาะในขณะนั้นนะ มันมีแต่เรื่องราวในมโนนึกอะนะในจิตอะในภวังค์มันเปลี่ยนแล้วนะในขณะฝันเนี่ยขึ้นสู่วิถีจิตแล้วนะคะ วิถีจิตทำงานแล้วนะ พอสำเภาไม่มีนะขณะนั้นนะวิถีจิตก็ทำงานไปนะเป็นวิถีฝัน มีวิถีฝันอีกนะ ท่านรู้ขนาดนี้นะ มีวิถีฝัน
ฝันนี่แต่แล้วไม่ได้เกิดภวังค์ใช่ไหมฮะมันก็จะมีพวกนี้เกิด
ภวังค์ไม่มี ใช่เกิดทางใจ วิถีฝันยังมีนะท่านทราบอย่างนั้นด้วยท่านรู้อย่างนั้นด้วย เนี่ยเราเรียนปฏิเวทของท่านนะคะ เรียนรู้ตามท่านว่าท่านรู้อะไร เรารู้ตามท่าน พระมหากรุณาธิคุณนะคะ ทำให้เราได้รู้อย่างนี้ นะ เห็นไหมคะว่าการเสพ โดยความเป็นกามชวนะก็ได้คืออกุศลจิต12อสีตุปทจิต 1มหากุศลจิต8มหาคริยาจิต8
อืม
เป็น29
12 8เป็น20
20
28 29
เป็น 29
อ่า
กามชวนะ29
อือฮึ
เห็นไหมกามชะกามชะ รูปกู่5รูปกี่5รูปกู่4รูปกี่4นับดูนะคะ5กับ5เป็น10 18ใช่ไหม18อ๋อโลกุตระอีก8ดวงค่ะใส่โลกุตระไปด้วยค่ะ
8 ครับ
โลกุตระอีก8ดวง นี่นะคะ ใส่โลกุตระไปอีก
18
เพิ่มโลกุตระไปอีก8ดวงค่ะ ครบไปยังคะ ตอนเนี้ย26ครบแล้วนะคะ เท่ากับชวนะ55ดวงนะคะ เนี่ย เข้าใจแล้วนะคะ
ครับ
จบ
แสดงว่า วิถีทางใจ การเสพอารมณ์เยอะเนาะ
ครับ
เยอะครับ
การเสพอารมณ์เยอะนะคะ
55
55 ดวง
การเสพอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยยังกามชา29นะ แต่การเสพอารมณ์ทางใจเนี่ย การทำฌานได้ฌานค่ะ
อืม
เกิดทางใจนะคะ
ทางใจหมด
เมื่อฌานเกิดทางใจนะคะ แล้วก็การ มีนิพพานเป็นอารมณ์ก็ทางใจนะคะ ในนี่เนี่ยค่ะ เป็นทางใจนะคะ เนาะ อันนี้ก็คือในส่วนของ ถ้าอารมณ์ที่ชัดมากก็คือตถารมณวาระนี่นะคะนี่นะสิ้นสุดตถานะคะ
ครับ
ก็คือชื่อนี้นะคะอติวิภูตารมณ์นะ
ครับ
สิ้นสุดตถารมณวาระถ้าชื่อว่าวิภูตารมณ์ก็สิ้นสุดที่ชวนะวาระตรงนี้ไม่เกิดนะคะ
อยู่ที่ชวนะ ครับ
ตัวนี้ไม่เกิดนะภวังค์ก็เกิดต่อเลยนะคะ ถ้าสิ้นสุด
วิภู
ตรงโวทัพนวาระก็คืออวิภูนะ
วิภู
ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะโวทัพนะนี่ก็มาถึงแค่ตรงนี้ค่ะ
โวด
โวทัพพนวาระ นะคะ แล้วก็ถ้ามาถึงภวังคุปัจเฉทะ ตัวนอนหนูนะคะ ไม่ขึ้นสู่วิถีเลยนะพวกนี้ไม่เกิดนะ คือโมฆะวาระนะคะอันนี้ท่านแสดงอีกในหนึ่ง นะถ้าท่านแสดงสองในนั้นนี่ ก็เป็นสองข้อนี้วิภูกับอวิภูนะคะอันนี้ในส่วนของ วิถีจิต ถ้าทีนี้เราจะได้เข้าไปเรียนรู้เรื่องของฐานง่ายขึ้น ฐานที่บอกเมื่อเช้าก็คือระหว่างจิตดวงหนึ่งกับจิตดวงหนึ่งอย่างนี้นะ พูดอีกครั้งหนึ่งนะคะระหว่างจิตดวงหนึ่งกับจิตดวงหนึ่งถ้าเรากำลังหาสันตีรณฐาน สมมุติว่าเรากำลังจะหาสันตีรณฐานนะ ถ้าเราจะหาสันตีรณฐาน สันติรณฐานนี่คือสถานที่ทำงานของจิตดวงเนี้ยอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ทำงานระหว่างจิตดวงนี้กับจิตดวงนี้ คือทำงานระหว่างจิตดวงหนึ่งกับจิตอีกดวงหนึ่ง ถ้าว่าฐานนะคะ ให้เรียนรู้อย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวใน ฐานพิสดาร วิถีจิตเนี่ย จะมีทั้งวิถีที่เป็นมรณาสันนวิถีวิถีใกล้จะตาย และวิถีที่เป็นปกติอย่างนี้ และวิถีที่เกิดทางใจอย่างนี้ก็มี ดังนั้นถ้าเกิดเราเรียนอย่างนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปเรียนรู้เรื่องวิถีจิตจริงๆเรื่องของฐานพิสดาร ว่าจิตดวงนี้ทำหน้าที่ตรงนี้ อยู่สถานที่นี้อยู่ระหว่างจิตดวงนี้กับจิตดวงนี้เนี่ยมันต้องตรงเป๊ะในหนังสือ ถึงต้องเรียนพื้นฐานอย่างนี้ก่อนนะคะอันนี้พื้นและฐานนะคะ
แค่พื้น
แก้พื้น
เพื่อให้รู้ว่า
อันนี้แค่พื้นและฐานค่ะ
เหมือน แก้พื้นเหมือนแล้ว
อันนี้เพื่อให้รู้สถานที่ทำงาน
ใช่ค่ะให้รู้สถานที่ทำงานแต่ก่อนที่จะรู้สถานที่ทำงานนี่
ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
ก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนที่ไปที่มาก่อนอยู่ๆเนี่ย เอาภวังค์ขึ้นมาพูดเลยอย่างเงี้ยภวังค์มาจากไหนเนี่ยใช่ไหม ยังไม่รู้จักภวังค์เลย ตอนนี้เริ่มรู้จักเขาบ้างแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเราไม่มีตรงนี้เราจะเข้าใจตรงนั้นยาก
เข้าใจยากมากเลยค่ะ
ยาก
นะคะวันนี้ก็คงจะ จบเรื่องฐานพิสดารโดยคร่าวๆแต่ยังจบไม่หมดนะคะ
รออีกอย่าง
<laughs> ยังจบไม่หมดนะยังไม่พิสดารพอ <laughs> เดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำความพิสดารกันต่อนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ
ปิด
ไอ้ ไอ้